สวัสดีครับกับผมชายพิชิตดอย Channel นะครับเดี๋ยวเราจะไปพอบรรยากาศรอบๆของพระธาตุนะครับ พระธาตุ ห้วยม่วงนะครับ ว่าบรรยากาศที่นี่เปิ้นจะเป็นอย่างไรนะครับเนาะแล้วเราไปชมเลยกันเลยครับ กุฏิ หนึ่งหลังนะครับ กักเกตไว้นะครับ เพื่อใช้ยาน ฤดูแล้งนะครับส่วนนี้ สวัสดีครับ กับผม ชายพิชิตดอย Channel นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพอบรรยากาศรอบๆของพระธาตุนะครับ พระธาตุ ห้วยม่วงนะครับ ว่าบรรยากาศที่นี่เปิ้นจะเป็นอย่างไรนะครับเนาะแล้วเราไปชมเลยกันเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นตามคลื่นของพระธาตุนะครับ พระธาตุ ห้วยม่วงนะครับ ตัวดำมาต้อนรับเราด้วยนะฮะ อ่าเราไปพอกันนะครับเนาะ นี่ นี่ส่วนนี้เป็นตามคลื่นนะครับมาหมื่นขนาดครับเดี๋ยวนะ นี่ครับไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อยู่นะครับน้องเดียวนะ ไฟฟ้ายังมามาถึงเดิมครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เมื่อคืนไฟมาหมีนะครับ ไฟฟ้ายังเข้ามาถึงครับใช้โซลาร์เซลล์ครับตอนนี้ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับพระธาตุยาสร้างมาเซตเตอร์นะครับเดี๋ยว รอศรัทธาอยู่ครับศรัทธา นี่เป็นสวนพระธาตุ ห้วยม่วงนะครับ บรรยากาศรอบๆยังมาเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะว่าศรัทธา มาใครมีนะครับ ส่วนนี้เป็นด้านหน้านะครับ ทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับเป็นอิฐเก่าของพระธาตุนะครับ เป็นฐานนะครับ ฐานพระธาตุเก่าๆนะครับ อิฐเก่านะครับ อิฐสมัยโบราณนะครับหมายว่าอายุกี่ปีนะครับ พระธาตุนี้ เดี๋ยวเราไปพอกุฏิกันนะครับ ถ้าอยู่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นในป่าเนาะ เปิ้น เปิ้น เปิ้นมาอยู่ว่าใดก็บ่ฮู้นะครับ ส่วนนี้มันแน่ใจว่ามันเป็นหยังครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่เดินจงกรมก็ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ยาว ประมาณยี่สิบเมตรน่าจะได้นะครับ นี่ก็กำลังสร้างอยู่นะครับ สร้างยังมาแล้วเตือนะครับ เพราะว่า สตางค์ไม่ค่อยมีนะครับ นอกนี้เป็นวัดป่า บางคนอาจจะมาฮู้จักนะครับ สถานที่นี้คือที่ไหนนะครับ สถานที่นี้คือ พระธาตุ บ้านห้วยม่วง หมู่ห้า แม่นาวาน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มันเป็นอยู่บนดอยนะครับ ส่วนนี้เป็น ถังเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ บรรจุได้ หนึ่งหมื่นกว่าลิตรนะครับ น้ำมาจาก น้ำบ่อนะครับ ดูดสเมิร์ขึ้นมานะครับ ใช้ ไอ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู พระธาตุบางห้วยม่วงนะครับ พระธาตุนี้ เจอมา สิบกว่าปีแล้วนะครับ และเพิ่งสร้าง ได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีนี้ครับ ตอนนี้พระธาตุนี้อยู่ในความปรับปรุงอยู่นะครับ เรายัง ดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เพราะว่าศรัทธาของเรามันไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้า ผู้ใจบุญนะครับ เห็นคลิปนี้ อยากทำบุญนะครับ สามารถ ติดต่อได้นะครับ ที่อยู่พระธาตุนี้ก็คือหมู่ห้า บ้านห้วยม่วงหมู่ห้า ตำบลแม่นาวานอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ว่าจากที่เห็นนะครับ สภาพมัน ก็ มันไม่มีปัจจัยนะครับเนาะไม่สามารถสร้างต่อหรือต่อเติมกันได้เพราะว่า หลวงพี่ก็อยู่คนเดียวนะครับอยู่ตัวคนเดียว นะครับ ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับถ้าอยากทำบุญนะครับอยากเป็นส่วนหนึ่งของพระธาตุบ้านห้วยม่วงนี้ก็
เชิญทำบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ